รีวิวค่าพลัง Toure มาพร้อมกับสิ่งอย่าง Long Reach Tackle และ Phenomenal Pass นะท้าเวตารวม booster อยู่ที่ ร้อยห้า แต่ว่าเราทำทางสูงสุด ร้อยหก และทำให้ความแข็งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ได้นะครับ โอ้โห เรียกว่าคู่แข่งวีเอล่ามาทั้งทีก็รีวิวดูหน่อยนะถ้าใช้ position boost เนี่ยเล่นริมเส้นได้นะครับถ้าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของเกมรับเนาะแน่นๆเลยนะครับเก้าสิบกว่าหมดนะแล้วก็เป็น anchor man ที่จ่ายบอลนะโอ้โหโคตรดีนะค่าพลังจ่ายบอลเหมือนพวก Orchestrator เลยอะเลี้ยงบอลคบอลโอเคนะจบสกอร์ไม่ได้คมแต่ว่าตั้งเตะบอลโค้งใช้ได้อยู่นะความเร็ว kicking power ก็ดีนะครับ stamina เขานั่งเยอะนะแต่ว่า speed ต้น balance เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากเนาะอากาศยานภาพรวมก็อยู่กลางๆนะจะไปเด่นเรื่องของความแข็งแกร่งอันนี้ผมจะลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าตัว Orchestrator ให้ดูนะครับร่างใหม่เนี่ยโอ้โหเห็นไหมร่างใหม่นี่จ่ายบอลดีกว่าเยอะนะ anchor man จ่ายบอลดีกว่าออกเลสอีกนะเกมรับร่างใหม่ก็ดีกว่านะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยร่างเก่าจะดีกว่าแต่ว่าดีกว่าบวกประมาณหนึ่ง สองนะคือไม่ดีกว่าเยอะภาพรวมเนี่ยผมให้เป็นของร่างใหม่นะครับที่ดีกว่าต่อมาเนี่ยผมขอเปรียบเทียบกับวีเอร่าให้ดูบ้างนะครับหลายคนยกว่านี่คือโนหนึ่ง anchor man นะถ้าเป็นค่าพลังครึ่งบนนะโอ้โห Toure ดีกว่าหมดนะจ่ายบอลนี่ดีกว่าเยอะนะจบสกอร์ก็ดีกว่าเยอะนะส่วนถ้าเป็นเกมรับนะครับโวีเอร่ายังดีกว่านะส่วนถ้าเป็นสภาพร่างกายวีเอร่าจะได้เรื่องของ speed ต้นแข็งแกร่งแล้วก็ความอึดนะส่วนนอกนั้นก็จะแพ้ Toure นะภาพรวมแล้วถ้าเกิดวีเอร่าเนี่ยสรุปง่ายๆเลยคือเกมรับวีเอร่าจะเชิงดีกว่านะแต่ว่าค่าพลังความสมดุลนะครับคือสารพัดประโยชน์เนี่ยเป็นกองกลางที่แบบทำได้หลายอย่างอ่ะเออ Toure จะตอบโจทย์มากกว่านะครับแล้วก็ส่วนตัวผมให้ Toure ดีกว่าด้วยแหละเพราะว่ามีสอง skill ซึ่งเป็นสอง skill ที่ดีด้วยเปรียบเทียบกับเอ็ดมิลสันนะครับ anchor man บาซ่าเหมือนกันแล้วก็มีสอง skill ด้วยนะครับค่าพลังครึ่งบนคล้ายๆกับวีเอร่าเลยนะครับ Toure จะดีกว่าหมดนะส่วนถ้าเป็นค่าพลังโซนเกมรับเนี่ยก็จะเป็นเอ็ดมิลสันผมว่าเอ็ดมิลสันกับเอ่อวีเอร่าเนี่ยคล้ายๆกันเลยก็เปรียบเทียบเหมือนกันนะถ้าเป็นเกมรับอะเอ็ดมิลสันจะดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นความสมดุลอะสารพัดประโยชน์รอบด้านอะเออ Toure ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะส่วนตัวผมชอบของ Toure นะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนค่าพลังของเขาให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นแล้วก็ไป หนึ่งร้อยหก นะ booster ที่ไป หนึ่งร้อยหก ได้ก็จะเป็น boost dribbling ซึ่งก็ค่อนข้างเหมาะสมนะถ้าเราใช้ boost dribbling นะลงทีมใช้กับ boost โค้ชอย่างคาเปโลเนี่ยเด้งไปที่ หนึ่งร้อยหก ทันทีนะครับแต่ก็ถ้าเกิดเราอัพไปเล่นในสายเซนเตอร์นะก็จะเป็นเซนเตอร์ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับซึ่งส่วนตัวแล้วเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะแต่ว่าผมว่าเล่น anchor man อะตามหน้าการ์ดไปเลยเล่น ดี เอ็ม เอฟ ไปเถอะ ในส่วนของการปรับเปลี่ยนค่าพลังนะก็ยังพอปรับได้นะผมจะลด defense ที่มันค่อนข้างเยอะออกไปนะแล้วก็จะลด dexterity ออกไปนะครับจะเพิ่มอากาศยานและการเออเอาเป็นเจ็ดนะแล้วก็เพิ่มความเร็วนิดนึงนะแบบนี้นะจะได้ความแข็งแกร่งแต่หลัก เก้าสิบ feel feel เหมือนวีเอล่าไหมความเร็วก็เกือบ เก้าสิบ นะแต่แบบนี้จะได้ ร้อยหก ถ้าเราลงทีมใช้กับโค้ชอิตาลีนะสเปเลติอันนี้ก็จะเด้งไปที่ ร้อยหก แล้วแต่ว่าใครที่อยากจะได้ความเร็วที่มันดีขึ้นนะเราสามารถลด dribbling ที่เออเนี่ยออกไปได้นะแล้วก็ไปเพิ่มเออไปลด passing ด้วยมันต้องลดไม่งั้นแต้มไม่พอนะไปเพิ่ม low body แบบนี้จะได้ความเร็ว แปดสิบเก้า นะครับก็ยัง overall ร้อยหก เหมือนเดิมนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนโค้ชนะเป็นโค้ชอินซากิเนี่ยเหลือ ร้อยห้า นะแต่ว่าได้ความเร็ว เก้าสิบ นะอันนี้ก็สวยนะก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ใครที่ใช้อินซากิผมว่าอัพเวนี้ได้เลยนะเพราะว่าได้แข็งแกร่งได้ความเร็ว เก้าสิบ เกมรับก็ยังแน่นอยู่จ่ายบอลก็ยังดีอยู่นะสำหรับสกิลในแอปอาจจะยังไม่เสถียรมากนะแต่ว่าเท่าที่ผมดูของจริงมาเนี่ยสกิลเกมรับที่ขาดเลยจะเป็น Aerial Superiority กับ Slide Tackle นะ Slide Tackle นะผมว่ายังไงก็ควรเพิ่มนะยิ่งภาคเนี้ยการสไลด์มันมันดุดันแล้วอ่ะควรเพิ่มสไลด์มากนะ Aerial ก็เพิ่มไปก็ดีนะหรือจะเพิ่มพวกสกิลเลี้ยงอ่ะเพิ่มขึ้นไปก็ได้นะซัม Toure โอ้โหใครที่รอ Anchorman ดีๆนะผมบอกเลยว่าคุณควรจัดเลยใครที่กำลังหาแบบมิดฟิลด์ตัวรับที่แบบแน่นๆให้กับทีมเสริมทัพด้วยแบบสองสกิลด้วยนะเป็นสองสกิลจ่ายบอลแล้วสกิลเกมรับอย่าง Long Reach ซึ่งสกิลเนี่ยผมบอกเลยโคตรดีนะ Long Reach เนี่ย ดีมากนะครับจากที่เห็นค่าพลังนะครับแล้วก็สรีระร่างกายที่ค่อนข้างตัวใหญ่แข็งแกร่งเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามีโอกาสนะที่จะเป็น Anchorman ที่ติด top ในภาคนี้เลยผมว่า top ห้า top three หรือไม่ก็อาจจะติด meta ตัวหลักได้เลยนะครับก็ต้องรอดูนะว่าวีเอล่าจะมาเป็นเซสไตล์ไหนนะถ้ามา Destroy ก็อาจจะไม่แน่นเท่ากับ Anchorman ตัวนี้นะส่วนตัวแล้วผมว่าใครที่รอวีเอล่าไม่ไหว Toure จัดได้เลยครับค่าพลังดีไม่น่าเกลียดนะรับรองว่าโหดแน่ๆในสาย Anchorman อะ